พาทุกคนชมโครงการ Prinn สาทรราชพฤกษ์ทำเลแนวราบพื้นสุดท้ายที่ดีที่สุดในโซนราชพฤกษ์ตอนต้น ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นก็ถึงสะพานตากสิน อีกนิดก็สาทรสีลม ใกล้ทางด่วนถึง สอง จุด และยังใกล้รถไฟฟ้ามากที่สุดบนถนนราชพฤกษ์อีกด้วย โครงการนี้นะคะ location เขายืนหนึ่งจริง เพราะว่าใกล้ทุกสิ่ง ทั้งโรงพยาบาล โรงเรียน ย่านของกินแล้วก็ห้างดัง โครงการนี้ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ OxygenCommunity มีพื้นที่สีเขียวมากกว่า สี่พันห้าร้อย ตารางเมตรเลยล่ะ ให้ feel เหมือนเราไปอยู่เขาใหญ่ ส่วนกลางก็เลิศ clubhouse เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านต้นไม้ มีสระน้ำระบบเกลือพร้อมกับฟิตเนสที่อยู่ชั้น สอง อีกด้วย และนี่คือบ้านสมัยใหม่ที่มีเทคโนโลยีติดตั้งมาให้ตั้งแต่หน้าบ้านก้าวแรกที่เข้ามา feeling ของเฟรมเนี่ยรู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากๆ เพราะว่าเพดานสูง สองจุดเก้า ถึง สี่ เมตรแน่ไฮไลท์ของบ้านนี้นะคะก็คือ ไอ ที Corner ตรงนี้นี่แหละ ที่มาพร้อมกับกระจกสีเขียวตัดแสงบานใหญ่ เราสามารถนั่งทำงาน feel สวนแต่ไม่อยากร้อนเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์สุดๆ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ได้ทั้งครอบครัว เพราะมีถึง สี่ ห้องนอน ส่วนนี้ก็คือ Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่พิเศษ feel penthouse สุดหรูเลยก็ว่าได้ ทุกอย่างเนี่ยจัดมาแบบสเปคพรีเมียมสุดๆ บนพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร Prinn สาทรราชพฤกษ์คือโครงการที่เราเนี่ยกลับมาชาร์จพลังได้อย่างเต็มที่ สนใจคลิกลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม